เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตมาอัดในโทรศัพท์นะเพราะว่าคอมผมมันแบบไม่มี Wi-Fi แล้วมันอัดไม่ได้คุณผู้ชมก็คือผมพยายามกระจาย hotspot ในโทรศัพท์ไปแล้วนะคือแบบสัญญาณมันอ่อนเกินจนแบบเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับที่ผมได้ถามไปใน YouTube นะคุณผู้ชม ก็ มีไม่กี่คอมเมนต์นั่นแหละแต่ผมก็จะมาตอบนะเพราะว่าผมโพสต์ดึกซะด้วยสิก็เลยแบบน่าจะแบบคนไม่ค่อยเห็นกันไง ก็นะครับสำหรับคำถามแรกก็เป็นของคนนี้เลยนะครับนี่คนหล่อนะครับเขาถามผมว่าพี่ใช้ไมค์อะไรครับทำไมเสียงพี่ช็อตเลยทำไมเสียงพี่เหมือนช็อตเลยนะครับ ก็ผมจะมาบอกนะครับว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะคุณผู้ชมผมใช้ไมค์ที่มันติดมาจากหูฟังเลยนะคุณผู้ชมก็คือแบบ ไมค์ที่มันติดอยู่กับหูฟังเลยก็คือมันทำให้เสียงแบบ ออกมาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็คือผมก็ทนทำไปแบบนั้นแหละเพราะว่า ผมไม่มีไมค์นะคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อไมค์อยู่นะครับก็คือ ผมจะซื้อไมค์ดีๆไปเลยไงก็คือแบบให้เสียงมันคมชัดระดับ HD เลยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเราทำได้นะก็คือตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับถ้าแบบเสียงช็อตหรือว่าอะไรนะครับผมก็จะพยายามทำให้มันไม่ช็อตมากนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็ไปตอนที่คอมเมนต์ที่2กันเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่2ก็เป็นของเบคอนเลยนะครับเขาถามว่าถ้าครบ1,000 sub พี่แจกยูรุอีกไหมครับก็คือถ้าครบ1,000 sub พี่แจกนะครับก็คือแจกเยอะเลยนะครับก็คือทั้งยูรุทั้งผลทาวอนอะไรก็คือแจกหมดเลยนะครับนี่ ก็รอให้ครบ1,000 sub ก่อนเนาะเราค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปต่อคอมเมนต์ที่3กันเลยนะสำหรับคอมเมนต์ที่3ก็เป็นคนนี้เลยนะครับนี่ผมชอบเล่น Roblox ก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ ก็เขาถามผมว่าพี่เล่น Roblox มานานนะครับคือผมเล่นมานานแล้วนะคุณผู้ชมมันมีรหัสหลักของผมอยู่นะก็คือที่เห็นผมเล่นนี่อยู่คือเป็นรหัสรองนะคุณผู้ชม รหัสหลักผมก็ เล่นมานานแล้วคุณผู้ชมประมาณ หลายปีแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้นะว่ากี่ปีนะก็คือผมเล่นตั้งแต่ Roblox หน้า login มันยังเป็นหน้าจอสีฟ้าคุณผู้ชมคือแบบ เป็นสีฟ้าแล้วแบบเป็นสวนสนุกอะก็นั่นแหละผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้นแหละคุณผู้ชมก็คือแบบ นานเหมือนกันนะหลายปีแล้วด้วยนะคุณผู้ชมก็นะครับมีเท่านี้นี่แหละ ก็ไปต่อกับคอมเมนต์ที่4กันเลยนะครับคอมเมนต์ที่4บอกว่าพี่ใจเกเรไหมครับอันนี้คือแบบ <laughs> คือผมไม่ได้ใจเกเรนะคุณผู้ชมที่เห็นว่าแบบผมแต่งตัวแมวใจเกเรแล้วก็ตั้งชื่อคลิปใจเกเรนะก็คือแบบผมทำคลิปนะคุณผู้ชมก็คือแบบทำคลิปสุ่มผลสูตรแมวใจเกเรอะไรพวกนี้นะก็คือแบบ เขียนไปงั้นเลยนะคุณผู้ชมแต่ผมไม่ได้ใจเกเรนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับนี่ ก็ไปต่อคอมเมนต์ที่เท่าไหร่แล้วคงลืมบอกคอมเมนต์ที่5นะคุณผู้ชมสำหรับคอมเมนต์ที่5เขาถามผมว่าพี่ชอบเล่นแมปแนวโจรสลัดเหรอครับก็คือผมชอบเล่นแมปแนวโจรสลัดนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นได้จากคลิปที่ผมลงนะผมลงแต่แมปแนวโจรสลัดนะครับก็มีหลายแมปที่ผมเล่นด้วยแหละก็คือแมปพวกแนว simulator อะไรพวกนี้นะครับ ก็นะครับไม่มีอะไรมากนะก็ไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่6กันเลยนะคุณผู้ชมคอมเมนต์ที่6นี้ก็จากคุณแจ็ค of the อะไรผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนนี้เขาบอกว่าขอผลควันนะครับก็คือผมมีผลแจกอยู่นะคุณผู้ชมแต่ผมจะแจกในดิสนะครับคือถ้าใครอยากแจกถ้าใครอยากเข้าร่วมการแจกก็คือเข้าดิสมาได้นะคุณผู้ชมจะแจกทุกๆตอนค่ำนะครับก็คือผมจะฟาร์มแล้วก็เอาแจกตลอดครับแล้วก็ผมมี V ฟรีด้วยนะก็คือในดิสเลยนะครับมันจะมีแบบรวมเซิร์ฟวีอยู่นะครับก็เข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับนี่ ก็ถ้าใครอยากได้ผลก็เข้าไปเลยนะแล้วก็สำหรับคำถามชุดสุดท้ายนะจากคนในดิสนะก็คือผมถามว่าใครแบบตอบอะไรก็มีคนแบบไม่นอนเยอะหน่อยแต่ก็มีคนถามมาแค่หนึ่งคนนะครับสำหรับคนนี้เขาชื่อว่า KFC เลยนะครับนี่เขาถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ก็คือผมอายุ 18 นะคุณผู้ชมก็คืออาจจะแก่มากแล้วแหละก็คือถูกน้องในดิสเรียกว่าไอ้แก่ไอ้แก่ก็แบบพี่แก่อะไรพวกนี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการหยอกเล่นกันนะครับนี่ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชมก็แค่มาบอกแบบถาม Q&A แล้วก็ตอบนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาว่ากันใหม่นะครับว่าเป็นคลิปอะไรดีนะครับก็ ผมขอตัวไปนอนก่อนละบ๊ายบายครับ